บ่บอกมีสติแน่สติแน่สติแน่ก็ยังว่ามีสติแน่
มีสติหน่อยเราจะเอาหูไปกั้นหูปีชั่วดูฉลูสูอย่าไปเชื่อมากเมื่อกี้ค้างคาตันอยากขึ้นรถหรูมาเป็นลูกคนหนูบอกพ่อแม่ซื้อเสื้อผ้าเฮ้อโคตรลูกโคตรหลานนั่นก็ตั้งคำถามกับหัวโบราณฝังในชิปท่าศิลปินวกที่สันดานพวกนี้เขาไม่ได้มาตรฐานผังในลิสต์สีแน่มันก็มีสติโวสองนิ้วเหยียบมิดสิมบนเลยรีโพสายบุญมึงควรเอาไปขยายที่ตอนกูเพเจดีอยู่กับสไปและกันนีโนโวโวโวใจเย็นสติพีระมิดไม่ได้สร้างเสร็จวันเดียวในโลกอย่าทำตัวขวางกันบางอาทิตย์เดี๋ยวมึงสูญพันธุ์ชีวิตมันไดโนพี่พี่พี่ทำงานหนักนิดนิดเพื่อครอบครัวและชีวิตสู้กันต่อไปพี่แนมผมก็โจที่ลิฟลิฟพอดีว่าชีวิตวิตผมมันมีสติสติสติแล้วสติแล้ว สตินะ
สติแน่สติแน่ข่อยบอกมีสติแน่สติแน่สติแน่ ระวังเด้อสติแน่